อ่าทีนี้เป็นของกูแล้วสินะ แต่ก่อนหน้านั้นขอเอาบัตรหอพักก่อนแล้วกันนะ ละลายละลายดวง
อย่าง
เอ้า
ป่าเป็นตัวเหมือนว่าแบบ
อ่า
โอ๊ต
นี่บัตรหอพัก
ใช่ยี่สิบครั้งเอง
ใช่เอายี่สิบครั้งเหรอเอ้าอาวุธเอ้าบัตรหอพักเดี๋ยวนี้มีอาวุธเหรอรวมมาแล้วเหรอ โอ้แล้วอาวุธมารัวๆเลยนะ
ใช่ใช่ใช่
เย็ดเป็ด ขอพรีเมได้ไหมครับ
โอ้ยแตกแตกด้วย
กูทำเสือเชิญมาตลอดสี่เดือนใช่สี่เดือนดังนั้นกูต้องได้แล้วล่ะ โอ้วูบดอนอีกแล้วเหี้ยตัวเหี้ยนี่ได้บ่อยที่หายเลย เอ้าตัวไม่มีตัวอีกแล้วเหรอ
ขู่ตัวเองไอ้เหี้ยก็ไม่อยากขายเลยจน
เว้ย ได้เลยหอพักเราไม่ได้ซีเรียสอยู่แล้ว สี่หมื่นเพชร นะโม หนึ่ง เศษยังไม่ออกมันต้องเศษออกก่อนนะไม่งั้นมันจะไม่มาจริงนะเนี่ย เศษอยู่ไหนวะ
เฮ้ยกูไม่เสร็จไม่เสร็จไม่ออกเฮ้ย
เฮ้ยมึง โอ้
เหี้ยแล้ว
ได้เลย โอ้โห
ตาย
ตัวละครที่รักเราเป็นไงล่ะมึง
เหี้ย เตือนเชิญไอ้เหี้ยนี่มันได้จริงเหรอไอ้สัตว์
ผมอัญเชิญผมทำสื่ออัญเชิญมาตลอดสามสี่เดือนเนี่ยมันต้องแล้วทำไมป้ามาเยอะจังวะ
โอ้
นี่ก็เสียวเหมือนกัน มา มีบัตรอยู่สามสิบเอาให้เสร็จเลยได้ไหมนะ
ใจได้แล้ว
โม สิบปาน เอปานบนมาอันแรก โอเคโอเคไม่หลุดไม่หลุด ต่อไปก็เอาเอาไม่เยอะเอาปานกลางปานกลางบวกวุ้นหนึ่งชิ้น
เอาไปเยอะมึงมึงว่ากูอะไรเหี้ย
เฮ้ย
เชี่ยเชี่ยเลย
เออปานเซนยี่แต่กูยังไม่มี
อะไรอีกคิดว่าปานดีปานดี
ปานดีปานดีกูยังไม่มีด้วย
เออปานดี เงี้ยดีเงี้ยดี
เปลี่ยนเอ้ย เฮ้ย ยอ เฮ้ย อ๋อ
เขียวกีตาร์
แล้วกูมีแล้วด้วยไง
สองอันแล้ว
เออไม่เบิ้ลเออโวยเอ้ย อีลี่
เพื่ออากาศ
อีลี่
อาวุธมือยังไม่ได้เลยอยู่ดี
อาวุธด้วยไอ้สัตว์
กูต้องไปขุดเป็นอะไรที่เสาร์ที่ เออเฮียไฟนอลเดี๋ยวก็เรียนอะไร
ชิม ปุ้ม ปัน
เชี่ยได้กลางล่างเลยสัตว์ support ไฟฟ้า
กูรู้นะว่าปานมึงดีแล้วมึงก็มาบนล่างด้วยแต่กูเปิดผิดตู้มาเนี่ยไอ้เหี้ยกูถามจริง แล้วแล้วเอลี่ไปไหนอะไอ้สัส เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมัน
เฮ้ยโอ้โห
โอ้โห
ปัดปัดรถกรอไอ้เหี้ย
โอ้ เฮียเวยโอ้เฮียเวยกำลังจ้องเล่นคุณอยู่
อะไร ไม่มีตัวรถกรออย่างนั้นเหรอ
เออ กูบอกว่ามีตัวรถเกาะไอ้เหี้ย เฮ้ยเอาอีก
เฮ้ย
ซ้ำไม่สุดโอ้โห โอ้ my god
แต่ลงบ่อได้นี่คือ
ได้ปานสามอันอย่างเทพแต่ไม่
คือ
คือว่า
แต่ว่า
ไปต่อไปต่อเลย ยังอีก
ครั้งที่หกอ่ะเฮ้ยครั้งที่เจ็ดเหรอวะ
เฮ้ยมาแล้ว เออพันกลาง
เนี่ย
กลางว่ะ
กลางที่กูตามหาไอ้สัส
เบิร์ดอีกไหมเบิร์ดอีกไหมเฮ้ยสงสัยจะ
เดี๋ยวล่างนั่นแหละ
โอ้โหดูดมาแล้ว
โลภมากไปเลย นะ โม บอกเลยได้ไหมชิ้นหนึ่งชิ้นอาวุธมาปานล่าง
ตอนอาวุธมามา มึงมาจนล่ำให้มึงมาจนแบบมึงไม่ต้องมาได้แล้วป่ะอะไรอย่างเงี้ยเลย ตอนอาวุธมาที
ดาบที่เมที่ตกกระป๋องไปแล้วอะไรมาเนี่ย ไอ้เหี้ยหลุดยับเลย โอ้เพชรเริ่มร่อยหรอแล้วนะ
แต่ยังมันก็การันตีเอลได้อยู่
ยังได้อยู่ไม่ไม่เอาการันตีเอฟเอาที่เดียวพอ ออกเถอะไอ้เย็ดแม่
ปานรถก็
เดี๋ยวนะ ที่กูได้สองอันที่มันไม่ซ้ำกันเลยเลยเนี่ย ที่มันซ้ำปะปฏิดีเนี่ย ใหม่ไม่ซ้ำพี่ล้อผมเล่นเหรอลึกไปไหม จะร้อยโลแล้วนะ หรือว่าร้อยแล้ววะ
ทางยังไม่ถึงเที่ยงได้อยู่ ถ้าร้อยโลอ่ะตอนนี้เพชรมึงอ่ะเหลือแค่สองหมื่นละ
อาวุธ เออ ไอทีอ่า
ไม่หรอกเพื่อนตอนใกล้การันตีได้เฮียกูบอกแล้วไง
เฮ้ยปาจบจบเลยอ่า
ตอน เฮีย
นะโบ เออ ปาล่างด้วยนะแต่แต่ล่างผิดล่างผิดเซตอะไปไปล่างนะโบแทน กูทีโลแล้วกันที่เปลืองเพชร
ดีแล้วแต่ ไม่เคยมั่นใจทีเลย
คือข่าวเปิดเลยไม่คุ้มมาเด็ เดี๋ยวแม่งสีทำไมสีม่วงไม่สลับฝั่งกันวะ ปานล่าง เจ็บใช้ได้นะเนี่ย เจ็บหนักอยู่อะ แม่งไปไหนวะ
ไม่ว่าเราไปดูประวัติให้
มันไปไหนวะเนี่ย ล่างเอลี่ล่างเอลี่ล่างล่างเอลี่ สาธุ ให้มันจบตรงนี้เถอะ ล่างเอลี่
เชี่ย
โอ
เอาดู
my god น้ำตาจะไหล
เดี๋ยวเชื่อพอตรงเลทนี้ก็เป็นอาวุธไอ้สัตว์
จบ
เชี่ยโอเคลงบอไอ้สัตว์
ลงบอกก็ได้ว่าเฮียของเอลเอลมันเปิดร้อยห้าสิบใช่ไหมทีนี้แหละเมื่อกี้เอาลึกแล้วนะไอเนี่ยเอาสักกูแบบ
จริงๆมึงมองว่าลึกแต่กูมองว่าปกติถือว่ามึงเกิดไปโชคดีด้วยซ้ำนะ
ผมเคยโชคดีกว่านี้ เราเคยดีกว่านี้ ไปเลย ถูกตู้ไหมถูก
มึงสิบโลเมื่อกี้กูก็ไหลเหี้ย
เออ
จะเสกไงก็เป็นเศษเอลอยู่ดีอะ ไม่ไปแปลด้วยภาพปกติเพื่อนถ้าอยู่ๆมันมีเอลโผล่ขึ้นมานั่นแหละไอ้สัตว์มันถึงเป็นเรื่องผิดปกติ
นั่นแหละกูต้องการเล่นผิดปกติไรนาวขอตอนนี้จบตรงนี้แหละ ไม่เห็นหน้าเอวเลยวะแต่กล่องเวียนกรรม สามสิบโล เมียจะเว้ย ยังไม่เห็นรูปเอวเลยเพื่อน
แต่ค่าเฉลี่ยกูอะคือต่ำกว่าห้าสิบถ้าค่าเฉลี่ยนะ
อ่ะนี่ต้องค่าเฉลี่ยมาแล้วสี่โลที่สี่สิบเนี่ย
แต่มีบางครั้งที่ครั้งออก กูออกคือกูเปิดตอนก่อนสอบแล้วไม่ออกไปในโลที่สามสิบ
อ่ะห้าสิบ ที่เหลือกูเปิดทีละโลแล้วหลังจากนี้ต้องออกกันแหละเพื่อน เนี่ยไอ้ที่อย่างลึกห้าสิบไม่ออก โอ้โหหนึ่งจุดห้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์แม่เจ้าเหลียดอย่างเฮี้ย
บอกไอ้เนี่ยนี่ของสะสมที่สุด
มึงจะการันตีเลยเหรอใจเย็น ใจเย็นก่อนอานนท์
เดี๋ยวนะเอวเลย
โอ้ เอลเอลิเซียจ้องจะเล่นคนอยู่ น้องใช้เวทมนต์ได้ไม่ใช่เหรอไม่ใช่เขาเอาคอนบ้องกูอย่างนี้ไอ้เหี้ย ความจริงตัวน่ะกูก็รอบแปดสิบเก้าเก้าสิบตลอดเลยนะยกเว้นไอ้เอลี่รอบนี้
เอ๊ะนับนับสี่ก่อนดิสิบถึงยังวะอาจจะยังไม่ถึงหรือน่ายังไม่ถึงแหละยังไม่ถึงยังไม่ถึงยังไม่ถึงใช่ไง ถ้าถึงมันจะขึ้นเครื่องหมายคำถามไอ้คำตกใจ
อ๋อถ้าถึงมันต้องขึ้นอยู่แล้ว นะ
ไหมค่าเฉลี่ยค่าเฉลี่ยของทุกคนอันเนี้ย
เออค่าเฉลี่ยแล้วละที่แปดสิบ อ๋อเพชรที่ดอง
แต่อย่างที่บอกแต่อย่างที่บอกมันคือเอลอ่ะเนี่ย
เฮ้ย
นี่ไงโอเค
อ่าโอเค
โอ้ตัวแรกเลยเนี่ย
เจ็ดเจ็ดสิบเอ็ดเจ็ดสิบเอ็ดเฮ้ยสองตัวมั้ยน่ะ
เฮ้ย
สองตัว
double
double L ตาม triple L
จริงๆมึงมาตัวเดียวก็พอแล้วเหี้ย double ทำเหี้ยอะไรสัก
เอ อ มึงหารครึ่งแล้วมาตอนสามสิบ ได้ไหมเอามาทำเชี่ยอะไรสอง โอ้เพชรเหลือเท่านี้
ไอ้เหี้ยสามดาวเลยครับไอ้เหี้ย
เอาเอากูสลึกเลยเย็นแม่โอ้เพชรใช้ไปเท่าไหร่วะเนี่ย หมดไป แปดพันเก้าบวกสามหมื่นสอง ประมาณหมดไปประมาณสี่หมื่นสี่หมื่นเอ็ดสี่หมื่นสองซึ่งเอาจริงน้อยกว่ารอบอาคูเนียกูนะเอาจริงน้อยกว่ารอบอาคูเนีย
ใช่กูถึงบอกไง
เอาจริงไม่เอาจริงรอบนี้คุ้มแหละเอาจริงเอามีบัตรด้วยเหรอเอาอีเวน
อ๋อใช่ถ้าถ้าได้ตัวไม่อันนี้ถ้าได้ตัวถ้ามึงไม่ได้มันก็ไม่ได้บัตรโคตรเหี้ยเลยอันเนี้ย
อ๋อ
<laughs> ได้สองใบด้วย
ความสำเร็จ ครับแต่ตัวผู้ชมร้อยชิ้นครับ